สำหรับวีดีโอนี้จะมาดูวิธีการทำงานกับข้อความหรือตัวหนังสือกัน ในการเพิ่มหรือแก้ไขข้อความในโปรแกรม GIMP จะต้องใช้เครื่องมือข้อความหรือ Text tool โดยขณะที่กำลังอยู่ที่เครื่องมืออื่นๆ ก็สามารถพิมพ์ตัวอักษร T เพื่อเปลี่ยนไปใช้เครื่องมือข้อความได้ สำหรับการเพิ่มข้อความก็เพียงคลิกบนภาพที่คุณต้องการให้ข้อความไปแสดงหรือสามารถตั้งค่าตัวเลือกเครื่องมือเพื่อเปลี่ยนลักษณะเริ่มต้นของข้อความก่อน ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้ได้ตั้งค่าโดยใช้ฟอนต์ Sans Serif และกำหนดขนาดที่ หกสิบสอง พิกเซล และกำหนดสีไว้เป็นสีดำ ผมจะปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซล จากนั้นก็นำเมาส์ไปคลิกที่รูปภาพ และเริ่มพิมพ์ข้อความว่า Happy Birthday และทันทีที่ผมเริ่มพิมพ์ เลเยอร์ของข้อความก็ถูกเพิ่มเข้าไปที่เลเยอร์ Dialog และตั้งชื่อตามข้อความที่ผมพิมพ์ จะสังเกตได้ว่าข้อความที่ผมพิมพ์นั้นจะอยู่ในกล่องข้อความ หรือ Text Box และตามค่าเริ่มต้น Text Box นี้จะขยายออกไปตามแนวนอน เพื่อให้พอดีกับข้อความในขณะที่พิมพ์ลงไป และหากดูที่ตัวเลือกของเครื่องมือ ก็จะเห็นว่ากล่องข้อความถูกตั้งค่าไว้เป็นแบบ Dynamic และตามปกติแล้วข้อความทั้งหมดนั้นจะอยู่ในบรรทัดเดียว หากต้องการขึ้นบรรทัดใหม่จะต้องกดปุ่ม Enter หรือถ้าต้องการปรับข้อความเพื่อแสดงให้เห็นบนภาพ ก็สามารถที่จะคลิกและลากจุดจับใดก็ได้เพื่อปรับรูปร่างกล่อง โปรดสังเกตว่าที่ตัวเลือกเครื่องมือ ในขณะที่ผมลากที่ Handle ตัวเลือกของกล่องหรือบล็อก จะเปลี่ยนไปเป็นแบบ Fix หรือคงที่ให้โดยอัตโนมัติ และถ้าผมเพิ่มข้อความเกินกว่าที่จะใส่ลงในกล่องได้ ข้อความที่เกินนั้นจะไม่ปรากฏให้เห็น แต่มันยังคงอยู่ที่นั่น เพียงแค่มองไม่เห็นเท่านั้น และจนกว่าจะได้ทำการปรับขนาดกล่องถ้าหากทำการคลิกที่ Handle จุดใดจุดหนึ่ง จะทำให้ส่วนของบล็อกนั้นเปลี่ยนตัวเลือกกล่องกลับไปเป็น Dynamic เหมือนค่าเริ่มต้น ตอนนี้ผมจะยกเลิก และทำให้รูปทรงของกล่องนั้นกลับมาตามเดิม จากนั้นคลิกลาก Handle เพื่อให้พอดีกับข้อความถ้าหากเราต้องการที่จะให้แสดงข้อความให้เห็นได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องมาปรับขนาดภายหลัง ก็สามารถทำได้โดยการสร้างกล่องคงที่ โดยเริ่มต้นด้วยการคลิกลงไปบนภาพ และลากด้วยเครื่องมือข้อความให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ จากนั้นจึงค่อยพิมพ์ข้อความเข้าไป มีอยู่สามจุดสำคัญที่สามารถใช้ในการค้นหา หรือการควบคุมสำหรับการทำงานกับข้อความ อย่างแรกคือกล่องเครื่องมือที่ปรากฏอยู่ด้านบนของกล่องข้อความ และจะต้องทำการเลือกข้อความนั้นก่อนถึงจะทำการปรับเปลี่ยนได้ ผมจะคลิกเมาส์และลากให้ครอบคลุมลงไปบนข้อความทั้งหมด และที่นี่จะมีตัวควบคุมสำหรับเปลี่ยนแบบอักษร เปลี่ยนขนาด ปรับให้เป็นตัวหนา หรือตัวเอียง ขีดเส้นใต้ ขีดทับ และยังมีตัวควบคุมสำหรับปรับเส้นฐานของข้อความ หรือ Baseline Adjust พร้อมด้วยตัวควบคุมสำหรับปรับการจัดช่องไฟ หรือ Kerning ซึ่งเป็นช่องว่างระหว่างตัวอักษรที่เลือกกับตัวอักษรก่อนหน้านั้น นอกจากนี้ยังมีปุ่มสำหรับเปิดตัวเลือกสี เพื่อใช้เลือกสีอื่นสำหรับข้อความ ดังนั้นผมจะเปลี่ยนข้อความนี้จากสีดำให้เป็นสีขาว และสุดท้ายการคลิกปุ่มทางด้านซ้ายนี้ จะเป็นการยกเลิกการจัดรูปแบบทั้งหมดที่ได้กำหนดไว้ในกล่องเครื่องมือข้อความเมื่อสักครู่นี้โดยให้สังเกตว่าการปรับตัวเอียง และการเปลี่ยนสีนั้นได้ถูกยกเลิก แต่สำหรับขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลที่ผมตั้งค่าไว้ที่ส่วนของตัวเลือกเครื่องมือ จะไม่ถูกยกเลิก และคุณจะพบตัวควบคุมเดียวกันจำนวนมากที่ในตัวเลือกของเครื่องมือข้อความ ซึ่งจะตั้งค่าให้เป็นค่าเริ่มต้นสำหรับข้อความ พร้อมกับยังมีเครื่องมือเพิ่มเติมอยู่ที่นี่ เช่น อันดับแรกคือปุ่มสำหรับตัวเลือกแบบอักษร ที่สามารถดูแบบอักษรต่างๆได้ และมีตัวควบคุมสำหรับเปลี่ยนขนาดของรายการแบบอักษร หรือจะเปลี่ยนให้มองเห็นในรูปแบบของตารางก็ได้ หรือคลิกที่ปุ่มนี้ เพื่อเปิดกล่องโต้ตอบการเลือกแบบอักษร หรือ Font Selection Dialog ถ้าผมกลับไปที่ตัวเลือกในเครื่องมือข้อความ ผมยังมีตัวเลือกที่ให้ใช้หน้าต่างแก้ไขข้อความที่สามารถแยกออกมาได้ต่างหาก โดยคลิกเลือกที่ Use Editor ซึ่งการควบคุมที่ส่วนนี้ก็เหมือนกับสิ่งที่เห็นในกล่องเครื่องมือข้อความที่แสดงอยู่บนภาพ เพียงแต่จะมีส่วนที่ใช้สำหรับเปลี่ยนทิศทางของข้อความได้ หากต้องการทำงานกับภาษาที่เขียนจากขวาไปซ้ายและมีปุ่มทางด้านซ้ายเพื่อโหลดข้อความจากไฟล์แยกต่างหากเพิ่มขึ้นมา นอกจากนี้ที่ในตัวเลือกเครื่องมือ ยังสามารถใช้ Anti Aliasing เพื่อลบรอยหยักหรือเพื่อทำให้ขอบของข้อความนั้นดูเรียบขึ้น พร้อมกับยังมีส่วนของ Justify ที่ใช้สำหรับการตั้งค่าข้อความให้แสดงแบบชิดซ้าย ชิดขวา กึ่งกลาง หรือชิดขอบอย่างเต็มที่ ผมจะเลือกแบบกึ่งกลางที่ปุ่มนี้ และที่ด้านล่างนี้ จะมีตัวควบคุมเพื่อตั้งค่าการเยื้องบรรทัดแรกในย่อหน้า ปรับระยะห่างบรรทัด และระยะห่างของตัวอักษร และทั้งหมดที่ได้เห็นนี้ก็คือ การทำงานกับข้อความที่สามารถทำได้ในโปรแกรม GIMP